ขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่อันต่อไปของผมนะครับ อันนี้อันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> โอเค คราวนี้นะครับก็เติมลมยางทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ข้างหน้า วันนั้นเหลืออยู่แค่ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้างหลังเหลืออยู่แค่ สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบหก สี่สิบสอง แล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นขี่สั้นๆครับ ผมก็แค่หาเรื่องขี่นะครับ จะไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แถวลำลูกกาคลองสี่ครับผม ก็แถวบ้านนี่แหละครับ อ่า เส้นนี้นี่ผมก็วิ่งบ่อยนะครับ มันเป็นเส้นที่เหมือนแบบมันเอาไปทะลุหลังหมู่บ้านได้นะครับผม แต่ก็ต้องมีบัตร Easy Pass ที่จะผ่านนะครับผม ไม่ใช่ทุกคนจะผ่านไปได้หมดนะครับ เออมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับผม <laughs> วันนั้นนี่ไม่กล้าเทเลยเอาจริงๆ วันนี้นี่เออสบายแล้ว <laughs> แต่ผมก็เอาจริงๆนะ ผมก็ไม่ชินกับรถที่มันไม่มีคลัตช์อยู่ดีนะ <laughs> เคยขี่ ดี ซี ที หลายคันนะครับ เกียร์มันก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในความรู้สึกคือผมว่ามันมันสบายครับ แม่งโคตรสบายเลย เอาจริงๆนะ มันสบายมากๆเลย แต่ว่าในบางจังหวะผมก็จะคิดถึงรถที่มันมีคลัตช์ครับ เวลาที่คิดถึงมากๆเลยคือช่วงของการออกตัวจากรถหยุดนิ่งครับผม ผมก็ลองคิดหาวิธีดูนะ คือเรามีคลัตช์เนี่ยเราก็สามารถเอ่อเลี้ยงคลัตช์ของเราได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอไม่มีเนี่ยเราจะเลี้ยงคันเร่งของเรายังไง คือบางที ดี ซี ที เนี่ยเราเปิดคันเร่งไปนิดนึงมันก็จะมันจับแล้วมันก็จะปูดปูดปูดออกไปนึกออกไหม แต่ว่าเอ่อบางทีเนี่ยบางจังหวะเราเราต้องออกนุ่มๆอ่ะ <laughs> อันนั้นเป็นปัญหาของผมมากเลยที่แบบว่า เออ กูไม่ได้สักทีไว้กับจังหวะพวกนี้นะครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวก็หาวิธีเอา เพราะว่ายังไงมันก็เป็นรถเพื่อนอยู่ดีนะครับ ไม่ใช่รถผมอะเนาะ ซึ่งรถผมที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็เป็น ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งมันเป็นรถมีคลัตช์อยู่แล้วนะครับ
Head north.
โอเค เดี๋ยวเราจะออกหลังหมู่บ้านนะครับ
In four hundred meters,
ผม
turn right.
ไม่รู้พี่ซีวิคคันนี้เขาจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาครับ แต่ผมก็ไม่กล้าแซงเขาหรอกเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทางแยกครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะไปอุ้ยอ้ายใส่เขานะครับผม จากที่ขับมาเอ้ยขี่มานะฮะหลังจากที่วันที่ขี่กลับมาจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้เอามาขี่วนเล่นเนี่ยนะครับใน บริเวณหมู่บ้านของผมเนี่ยก็รู้สึกมีความคุ้นเคยมากขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ไม่ผสานเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันกับรถเท่าไหร่หรอกนะครับมันยังมีเวลาที่น้อยมากแล้วก็ผมก็ปรับ setting ใหม่คือตอนแรกเนี่ย setting มันเป็นเอ่อ ของช่วงล่างอะนะครับมันก็เป็น ขี่คนเดียวนะครับไม่มีสัมภาระอันนี้ผมก็เซตใหม่เป็นเอ่อขี่แบบมีสัมภาระเพื่อที่ให้ช่วงล่างของด้านหลังมันแข็งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผม ยังออกไม่ได้ครับ ก็ดีขึ้นนะครับเวลาโค้งหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเซตเป็นแบบนิดนึงแข็งขึ้นมานิดนึงเนี่ยผมว่าก็ขี่เข้าโค้งสนุกขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างจังหวะแบบนี้ผมจะคิดถึงคลัตช์มากเลย แต่อันนี้มันต้องแบบเป็นจังหวะที่ผมต้องเลี้ยงมือขวาเอาเองนะครับผม ถ้ามีคลัตช์ก็อมคลัตช์มาหน่อยนึงก็ไปได้ลื่นๆแล้วอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ ผมไม่ชอบของเกียร์ ดี ซี ที นะครับ อย่างจังหวะเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่นอกนั้นแม่งดีหมดเลยนะครับคือขี่ทางไกลเนี่ยเนี่ยอยู่เกียร์หกผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมแม่งบิดอย่างเดียวโคตรสบายเลยครับผมเกียร์ ดี ซี ที ตอนผมขี่ ซี บี หนึ่งพันสามร้อยนะผมก็แบบเออบางจังหวะก็เออคิดถึง ดี ซี ที เหมือนกันเว้ย แต่บางจังหวะที่ เราอยากได้คลัตช์มาช่วยเราก็เออดีแล้วมีคลัตช์ ขี่ง่ายขึ้นเยอะเลย คือมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมแบบ ทะมัดทะแมงอะครับ ทะมัดทะแมงกว่าเดิมขี่แล้วแบบไม่มีจังหวะยึกยักอะไรอย่างนี้นะครับผม ปัญหาโลกแตกครับ ดี ซี ที กับคลัตช์ <laughs> หลายคนก็ถกเถียงกันนะครับว่าแบบเอออย่างไหนดีกว่ากันนะครับคนที่ชอบ ดี ซี ที ก็ชอบ ดี ซี ที ผมก็ชอบครับ คนที่ไม่ชอบ ดี ซี ที ก็บอกว่ามอเตอร์ไซค์มันต้องมีคลัตช์สิมันถึงจะเป็นมอเตอร์ไซค์แบบ feel มอเตอร์ไซค์ที่แท้จริงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ว่ากันไปครับผมจริงๆมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่รถเอ่อที่ใช้เดินทางอย่าง Goldwing เนี่ยมันเป็นรถที่เดินทางถูกไหมครับมันไม่ใช่รถที่เราจะเอามาขี่แบบใช้งานในชีวิตประจำวันหรือขี่ในเมืองบ่อยๆหรอกครับมันก็ เป็น ดี ซี ที ผมว่ามันก็เหมาะกับรถดีนะ มันทำให้คนขี่ รู้สึกสบายครับ อย่างผมเนี่ยก็สบายครับคือถึงขี่อย่างเงี้ยผมก็สบายคือถ้ารถมันลอยตัวแล้วผมก็สบายหรือว่าบางจังหวะที่ รถมันต้องหักแฮนด์เยอะๆแล้วต้องออกตัวจากจุดหยุดนิ่งหรือเช่นหรืออย่างเช่นเอ่อ ยูเทิร์น อันเนี้ย ผมก็จะมีปัญหานิดหน่อยแล้วผมก็จะรู้สึกว่าผมคิดถึงคลัตช์ คือหลายๆคนที่คุยกับเพื่อนๆนะครับที่ เอ่อ ขี่ Goldwing เกียร์ ดี ซี ที นะครับ ก็ ก็จะรู้สึกคล้ายๆกันแหละครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อเสียอะไรที่ ที่ถึงกับแบบว่า เราจะรับกันไม่ได้เลยนะครับ มันก็เป็น จุดเหมือนก็เป็นแบบรถแต่ละคันก็มีจุดแข็งจุดอ่อน ทุกคันนะครับ อันนี้มันก็เหมือนกับเป็น จุดอ่อนเล็กๆของ Goldwing ซึ่งคนขี่ Goldwing ทุกคนเขาก็ เขาก็รับได้อยู่แล้วอะนะครับ มันก็เป็นรถที่เขาเลือกและเขาซื้อมาแล้ว เขาก็รับได้ เขาก็ดีลกับ สิ่งตรงที่ผมพูดไป ให้ได้แค่นั้นเองมันก็จบแล้วครับ การใช้รถของเรามันก็มีความสุขแล้ว มันก็แค่นั้นเองครับ จริงๆ <laughs> มันไม่เห็นต้องเรื่องมากเลยนะ อย่างผมแบบขี่ ซี บี พันสาม เนี่ยนะครับ จากแต่ก่อนขี่ เอ็น ที พันร้อย ท่านั่งก็ไม่เหมือนกัน เอ็น ที พันร้อย ขี่สบายกว่าเยอะ เยอะนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ ดี ซี ที ด้วยนะครับ ก็สบายครับ สบาย ผมขี่ไปทริปเหนือกับเพื่อนนี่ก็แบบโอ้ สบายมาก นะครับ ในส่วนของ ซี บี พันสาม ท่านั่งสบายไม่เท่าครับผม สู้ไม่ได้นะครับ เพราะ ซี บี พันสาม มันเป็นลักษณะเหมือนยังมีความเป็นกึ่งกึ่งที่จะเป็นสปอร์ตนิดๆ พักเท้า ก็ ก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็จะ อยู่สูงกว่า เอ็น ที พันร้อย เพราะฉะนั้นเวลาขี่ก็จะต้องงอขามากกว่าเดิม ซึ่งถ้าขี่ทางไกลเนี่ยเมื่อยแน่ครับ เมื่อยแน่นอน เพราะผมก็เอาไปขี่ไปนครนายกมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า เมื่อยเมื่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็พักขาได้แหละนะครับ เมื่อยเราก็ยืดขากันไป มันก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกว่ามันก็ รถแต่ละคันมันก็มีจุดที่ทำให้เราได้ ได้ดีลกับมัน ในแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ พูดเยอะว่ะคลิปนี้ เพราะคลิปมันสั้นไงครับ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วก็ไม่มีอะไรครับ ก็เข้าบ้านครับผมแค่นั้นแหละ เพราะเดี๋ยววันนี้ผมต้องรีบกลับมา <laughs> อ่านบทนะครับ มาซ้อมดนตรีนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะมีเล่นดนตรีก็ต้องรีบกลับมาซ้อมนะครับ แล้วก็เอ่อ รีบกลับมาอ่านบทด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์ผมมีถ่ายละครนะครับผม แล้วก็จันทร์อังคารผมก็ซ้อมดนตรีครับ ตอนแรกว่าจะเอาคันนี้ขี่ไปไกลๆหน่อย แต่ก็ไม่มีเวลาครับผม แต่ก็ไม่รีบอยู่ดีแหละครับ มันยังมีเวลาอยู่กับเขาอีกเยอะครับผม อ๋อ แล้วก็การขี่คันนี้นะครับ ผมจะบอกเลยว่า เอ่อ ถ้าเราได้เรียนขับขี่ปลอดภัยจาก Honda มานะครับ เราได้ใช้แน่ครับผม ในการ ท่าทางที่ เราต้องเอนตัวออกข้างนอก หรือว่า เอ่อ เอนตัวออกข้างในในการใช้ความเร็วต่ำที่จะต้องเลี้ยวนะครับ นี่จริงๆเมื่อกี้ผมเลี้ยวซ้ายไปได้นะแต่ผมก็อยากออกมาหน่อยนึงครับผม ออกมาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห อย่างนี้ผมต้องเบรกครับผมไปไม่ได้ แต่ถ้าถามผมว่าถ้าผมมีกำลังซื้อนะครับมีมีสตางค์เยอะๆเนี่ยผมอยากขี่ไหม Goldwing บอกเลยนะครับอยากครับผมเพราะมันเป็นรถที่สบายจริงๆครับ สบายมากๆครับคือ เรามีทักษะ สักหน่อยในการควบคุมรถที่มีน้ำหนักเยอะๆแล้วก็เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำหนักเยอะๆนะครับ มันมันก็ทำให้เราขี่คันนี้ได้สนุกแล้วล่ะ จริงๆครับ คือผมก็ได้เรียนขับขี่ปลอดภัยจาก Honda มา ตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่จะขี่ เอ่อรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เมื่อสักสิบ สิบปีที่แล้วนะครับสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันก็ วิชาเหล่านั้นก็ยังอยู่ในตัวอยู่ซึ่งผมก็เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ในชีวิตประจำวันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เอ่อเทคนิคต่างๆที่ได้เรียนมามันก็ได้ใช้นะครับเพียงแต่ว่าในรถแต่ละคัน เราก็จะเอามาใช้ต่างกันนะครับอย่าง ซี บี หนึ่งพันสามร้อย ผมก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง เอ่อเอี้ยวตัวออกมามากนักในการที่ผมจะยูเทิร์นแต่สำหรับ Goldwing เนี่ยผมต้องเอี้ยวตัวออกมาเยอะมากเพื่อที่จะยูเทิร์น นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับผม โอเคนี่ผมกำลังจะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วใช่ป่าวะจวนยังวะ อ๋ออีกห้าร้อยเมตรโอ้ผมขอแซงไปก่อนนะพี่ มี Google CarPlay นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะต่ออะไรผิดก็ไม่รู้นะครับเพราะเสียงมันไม่ดังใน ไม่ดังในบลูทูธผมครับมันมาดังในออกลำโพงครับ <laughs> มันมาออกลำโพงที่รถแทนครับผม ผมอาจจะทำอะไรพลาดไปสักอย่างหนึ่งครับซึ่งก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับ มีก็ดีกว่าไม่มีอ้าวถึงแล้วคั่วไก่ เกียร์ถอยหลัง Goldwing รุ่นนี้มีเกียร์ถอยหลังและรุ่นก่อนหน้านี้ไม่มี ซึ่งแม่งโคตรดีเลยครับช่วยได้เยอะเลยครับผม ไม่งั้นเจอที่จอดรถแคบๆแบบนี้นะ เรียบร้อยเข็นกันเหนื่อยครับเข็นกันเหนื่อยเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่นี้แหละครับสั้นๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายบายครับ